สวัสดีค่ะ พ่อแม่พี่น้องป้องปาย บัดนี้แม่ผู้ใหญ่ก็สิมารีวิวโชว์บนเวทีพี่น้องค่ะ ของระเบียบวาทะศิลป์ที่จะเปิดวงวันที่ 7 ค่ะ โชว์แต่ละโชว์ค่ะ บนเวทีนะคะ ทุกคนค่ะ ที่เขาเจ้าสปอยออกมาแม่ ว่าเป็นแนวใด แม่ผู้ใหญ่ก็ไปรวบรวมรูปภาพ ไปรวบรวมคลิป เอามาฝากพี่ฝากน้อง แล้วก็เอามารีวิวสู่พี่สู่น้องฟัง บ่แม่นหยัง อยากให้แบบว่า อวยไปด้วย รีวิวไปด้วย ก็อยากให้ทุกคนเห็นภาพไปด้วย แต่ก็ขอบคุณทีมงานระเบียบวาทะศิลป์ แล้วก็ขอบคุณแบบทุกคนที่สปอยออกมาให้ดูนะคะ ทุกคนค่ะ ถึงได้รีวิวในครั้งนี้ แต่ความเป๊ะ ความปัง ความอลังการของแต่ละโชว์บนเวที ของแต่ละชุดบนเวทีเป็นแบบไหน ไปรับชมกันเลยค่ะแม่ เป็นแนวใดกันแม่พี่น้องขา บัดนี้ค่ะ หลังจากรับชมคลิป รับชมไอ้รูปที่เขาถ่ายออกมาน่ะ แต่ละโชว์ แต่ละโชว์อะบนเวทีน่ะ เป็นยังไงบ้างคะทุกคนค่ะ ขนาดไฟมันยังบ่เต็มที่พี่น้อง ชุดสะท้อนแสงก็มาพี่น้อง มิติใหม่ของชุดแดนเซอร์ค่ะพี่น้องค่ะ ไม่เยอะจนเกินไป ไม่น้อยจนเกินไปค่ะทุกคนค่ะ อยู่ในความพอดีค่ะทุกคน แบบแม่ผู้ใหญ่แบบคือชอบมาก แบบมันผสมผสานและลงตัวพี่น้องค่ะ ไม่โป๊จนเกินไปค่ะทุกคนค่ะ นะครับ แบบอยู่ในความพอดีค่ะพี่น้องค่ะ พวกเจ้าเบิ่งน่ะเป็นแนวใด มีความคิดเห็นคือแม่ผู้ใหญ่ปูนาบ่ ข้อยเห็นแล้วข้อยแล้ว อุ้ย อยากให้ว่าวันที่ 7 เร็วๆ แม่ค่ะ ตอนนี้ก็ออกกำลังกาย ฟิตหุ่นค่ะ ฟิตร่างกายค่ะ เตรียมไปเต้นหน้าเวทีค่ะพี่น้องค่ะ เป็นแนวใดบัดนี้หั่น แม่ มันจะสมการรอคอย 60 ปีระเบียบวาทะศิลป์ไหมคะแม่ บัดนี้หั่นจะว่า ชุดคือเลิศมาก อลังการมาก เป๊ะมากค่ะแม่ขา ขนาดแค่ว่า เห็นแค่บางช่วงบางตอน เห็นแค่รูปภาพแม่ค่ะ ความตื่นเต้นก็ยังตื่นเต้นแล้ว ทุกวันนี้นับถอยหลังแล้วค่ะทุกคนค่ะ นับถอยหลังแล้วค่ะทุกคน อีกไม่กี่วันก็ 7 ตุลาแล้วค่ะ ผู้ใดมีอาการเป็นคือข่อยเนี่ยแม่ขา ตื่นเต้นซะโอเวอร์เหมือนจริงเลย ไม่เป็นไรค่ะทุกคนค่ะ ไม่เป็นไร ใครจะว่ายังไงไม่สนค่ะ เพราะตั้งหน้าตั้งตารอมาเป็นระยะเวลา 3 เดือนค่ะทุกคน เพื่อสิฮอดวันที่ 7 นี่ตั้งหน้าตั้งตารอ 3 เดือนค่ะพี่น้องค่ะ บ่ได้เบิ่งหมอลำนี่คือขาดหยังสักอย่างหนึ่ง กินข้าวคือบ่ได้กินน้ำนี่แม่ เข้าใจบ่ พวกเจ้ามีความคิดเห็นคือข่อยบ่ บัดนี้ฮะเป็นแนวใด นั่งรีวิวมันไม่เลิศค่ะทุกคนค่ะ ยืนรีวิวไปเลยค่ะทุกคนค่ะ มันจะใส่ acting ได้เต็มที่ค่ะพ่อแม่พี่น้อง เป็นใดๆ บัดนี้ค่ะ หลังจากที่พวกเจ้าได้เบิ่งแล้วเป็นใดๆ เลิศบ่บัดนี้ค่ะ ชุดขนนกสีแดง ถ้าจำไม่ผิดนะ น่าจะเป็นโชว์ของท็อป อรากร พระเอกเสียงอ้อนค่ะแม่ แต่ชุดของอันเล่นไฟนี่ ถ้าจำบ่ผิดนี่ก็สิบ่แม่นนกหัวจุกหัวจึกนี่บ่แม่ เห็นเขาเจ้าว่า หรือว่าแนวใด อ่ะ ถามเบิ่งแม่ค่ะ อันนี้ก็จะว่ากันอีกเทื่อนึงว่าสิเป็นแบบใด แม่ผู้ใหญ่ก็ไปเก็บภาพ ไปเก็บคลิปอาบ้าน รีวิวให้พี่ให้น้องเห็น เว้าซื่อๆ มันบ่เห็นภาพ ว่าสิว่าโม้ ว่าสิว่าอวย บัดนี้ฮะ เป็นได้ใดละเวอร์ชันแม่ผู้ใหญ่ บัดนี้พี่น้องค่ะ ยืนรีวิวไปเลยค่ะ ทุกคนค่ะ ยืนรีวิวไปเลยค่ะ ความเลิศความปังมันมีอยู่จริงนะคะ คุณค่ะ ไม่ได้อวยแบบหลับหูหลับตาค่ะแม่ ขนนกบ่พอแม่ ขนนกซื้อมาแล้ว ขนนกไม่พอใช่ไหมคะ แม่ ปักปึ๊ก มันบางเกินไป มันยังบ่พอ สั่งเพิ่มอีก 2,600 ก้านพี่น้องขา แบบด่วนเลยค่ะแม่ เอาคิดเอา แล้วทีนี้ถ้าเกิดว่ามันทำแบบลงตัวแล้ว หรือว่าทำแบบเสร็จแบบเต็มที่ 100% แล้วบนเวทีจะขนาดไหน เราต้องรอติดตามวันที่ 7 ตุลานะคะ พ่อแม่คนไหนที่กำลังลังเลอยู่ โลเลอยู่ ไปหรือบ่ไป ไม่ต้องอะไรมากมายค่ะแม่ขา รีบซื้อตรงซื้อตั๋วเลยค่ะ ตอนนี้ยังทันค่ะ รถทัวร์ออกทุก 1 ชั่วโมงนะคะ ทุกคนขา ไปเลยค่ะแม่ ไปเลยค่ะ 7 ตุลาคมเปิดวงระเบียบวาทะศิลป์เจอกันค่ะทุกคนค่ะ พร้อมกับความมัน ความเป๊ะ ความปังอลังการแน่นอนค่ะ คลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะคะ ทุกคนค่ะ คลิปนี้ไม่มีอะไรมากค่ะ ใครที่เข้ามารับชมแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ผู้ใหญ่ปูนาด้วยนะทุกคนค่ะ เพื่อไม่พลาดข่าวสารดีๆ และสาระดีๆ สิมารีวิว สิมาอวยสู่ฟัง หลังจากไปเปิดวงระเบียบวาทะศิลป์มาแล้ว ก็จะเอาคลิปมาฝาก มานั่งรีวงรีวิว มาเล่าสู่พี่สู่น้องฟัง ในงานเป็นแบบใด โชว์จริงมันเป็นแบบใดแบบใด สิบปากว่าบ่เท่าตาเห็น สิบปากว่าไม่เท่าตาเห็น ข้อยก็สิไปเห็นเต็มสองลูกตาข้อยแล้ว ข้อยก็สิได้มารีวิวให้พวกเจ้าฟังแบบแซ่บๆ นัวๆ เลยค่ะแม่ค่ะ เข้ามาดูคลิปแล้ว ชมคลิปแม่ผู้ใหญ่ปูนาแล้วกดไลค์กดแชร์ไว้เลยค่ะแม่ เอาแค่กดไลค์กดแชร์มันบ่หนักเหนือบ่ากว่าแรงดอกแม่ ข้อยนี่ลงทุนนี่นั่งเครื่องบินไปนี่ฮอดขอนแก่นพุ้นแม่ มันหนักกว่าพวกเจ้าอีก เอากดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามไว้แม่ขา เขาอยากให้รีวิวสู่ฟังหั่น โอ้ย คลิปนี้หันเอฟเฟกต์แม่ผู้ใหญ่คือมาแบบเต็มร้อยจ้ะพี่น้องขา แบบโอ้ย อีแม่ เต็กกว่าว่าไปเบิ่งเปิดฤดูกาลมาแล้วพี่น้องขา เสียงเอฟเฟกต์เพิ่นแม่ เขาสิสร้างหัวข้อยกับบาดนี้แหละพี่น้องขา อวยแท้อวยว่า บ่อวยแนวใด กับมันอลังการ เบิ่งขนนงขนนก เบิ่งทรงเบิ่งชุดแม่ บัดนี้ให้ไปเห็นท่าต้งท่าเต้นบัดนี้ ฉันสิได้เอายาดมไปดมอยู่แม่ แดนเซอร์ออกมาแต่ละคนมันแฮงมีแต่ผู้ตาฮัก ตะมุตะมิอยู่บ่ได้ โอ๊ย ตาย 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 นั่งเครื่องบินไปสิบ่ตกเครื่องซะบ่ ขากลับมาพี่น้องขา เพราะว่าหยัง หลงอยู่กับแดนเซอร์ระเบียบวาทะศิลป์ค่ะแม่ ก็สิลืมเวลงเวลาเมือแล้วบัดนี้หา เอากดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แน่พี่น้องค่ะ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้หน่อย แล้วกดติดตามด้วยนะคะทุกคน ขอเสียงคนที่จะไปเปิดวงระเบียบวาทะศิลป์วันที่ 7 ตุลาด้วยนะคะทุกคนค่ะ ใครทีมหน้าจอก็บอกว่าทีมหน้าจอ ใครทีมหน้าเวทีก็บอกหน้าเวทีมานะคะทุกคน ใกล้ถึงวันเข้ามาทุกทีแล้วค่ะทุกคนค่ะ นับถอยหลังค่ะ ตอนนี้นับถอยหลังแล้วค่ะแม่ วันนี้วันที่ 5 พรุ่งนี้วันที่ 6 วันที่ 7 ก็เริ่มเปิดฤดูกาลอย่างเป็นทางการค่ะ 60 ปีระเบียบวาทะศิลป์ อย่าพลาดนะคะแม่ อย่าพลาดแม่ พวกเจ้าว่าแนวใดบัดนี้หา เอา บ่ได้ออกละกำลังกายนี่มานั่งรีวิวพวกเจ้าฟังอยู่นี่ บ่ได้ออกละข่อยแม่กำลังกายนี่มานั่งรีวงรีวิวพวกเจ้าฟังอยู่นี่ล่ะ ซ้อมเอวไว้ค่ะแม่ สู้ค่ะแม่ มื้อนี้ก็สิไปซ้อมใหญ่ มื้อนี้ฮะ สิไปซ้อมใหญ่ สิไปซ้อมเต้นหน้าเวทีลองเบิ่ง ฟิตร่างกงร่างกายว่าสิไหวบ่ มื้อนี้ฮะ เพราะไม่ได้เต้นหมอลำหรือว่าเต้นหน้าฮ้านมาเป็นเวลา 3 เดือนแล้วค่ะทุกคนค่ะ วันนี้ก็จะไปซ้อมใหญ่ ไปลองไปฟิตลองเบิ่งว่า ยังโอเคบ่ อารมณ์อะไรนี่ยังโอเคบ่ แขนขานี่มันสิดีดได้บ่หั่นน่ะ เอา ข่อยมีเก็บข้อมูลมาให้พวกเจ้าเบิ่งเลย ว่าความเป๊ะความปัง อันนี้แค่บางช่วงบางตอน บางโชว์ ยังมีโชว์อีกหลายโชว์ที่ยังไม่หลุด ยังไม่สปอยออกมา อีหลี ยังมีอีกหลายโชว์ที่ยังไม่ถูกสปอยออกมา เราต้องไปดูหน้างานแม่ หน้างานเจอกันวันที่ 7 ค่ะ ใครไปขอเสียงมาเลยนะคะ ว่าทีมหน้าจอหรือทีมหน้าเวทีค่ะ สำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมาก เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจแม่ผู้ใหญ่ปูนาด้วยนะคะทุกคนค่ะ ตอนนี้เริ่มสิหายใจบ่ทันแล้วค่ะแม่ขา เริ่มสิหายใจบ่ทันแล้วแม่ รีวิวไปพร้อมตื่นเต้นไปพร้อมเมื่อยกับเมื่อย แม่ขาแหกปากปานนี้ก็สิบ่กดติดตามให้แน่บ่ เอากดแม่ หลังวันที่ 7 สิมารีวิวให้อีกแม่เอ้ย สิมารีวิวให้ฟังอีกแม่ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ